แล้วข้อแล้วข้อ
เออสวยๆลูกนี่นี่ครบหมดทุกอย่างพี่น้องเขาหมดตำราเลยพี่น้องเด้อคุณ มีทุกอย่างฤาษีมีต้าแต้มแก้มจำมึงเดือนอกใหญ่หนึ่งพี่น้องครับ ลูกเพชรอีสานครับผมเอาของวิไลฟาร์มเอานี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับพี่น้องครับ สูงเมตร ผมว่าบ่เกินสองเส้นเอา เกือบสี่สิบเชื่อบ่เบิ้งล่ะเพราะมันมันมันใส่ละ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 ไอ้นะของผมร้อยหกสิบห้าเนี่ยมันเกือบจุจุเด้อผมนะ ตัวนี้เอาเรียบทุกอย่างเขา เอาพี่น้องครับผมเล็บครั้งเล็บขาเรา นี่ทายนี่สวยๆเลย นี่สวยๆเลยครับผม โชคดีส่วนมากที่ บ่ค่อยได้มาทายควายพี่น้องมื้อนี้ว่างก็เลยมาพุ่นน่ะหางเรา กกหาง มื้อเช้าว่าสิไปวารินฝนมานั่นตกลัดทางว้า <laughs> บ่ได้ไปจ่อยนี่นี่เบิ่งพี่น้องสวยๆเลย ฮะเรียบร้อยไอ้ โทรมาพี่น้องครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สนใจผมหาผมจะพาเบิ่งครับผม ราคานี่ให้เพิ่นมีราคาให้เพิ่นมีกำไรในพี่น้องเด้อเพิ่นเลี้ยงควายเพิ่นเลี้ยงหยังน่ะบ่แม่นควายเพิ่นซื้อมาได้พี่น้องเพิ่นเลี้ยงแต่น้อยๆน้อยเนาะ ฮะ
ลูกลูกหอกเลย
ลูกนี่คอกเล่นบ่นี่
เออลูกลูกหอกเลย
โอ้ซื้อออกจากวิไลฟาร์มแม่น้ออ้ายเนาะ
ว่า มาลูกมันมาออกลูกอยู่นี่ล่ะ
หมายความว่าเอาเอาแม่แม่แม่ทองมาบ่
บ่น้ำเชื่อมัน
อ๋อน้ำน้ำเชื่อมามาสมแม่มันอยู่นี่
ครับ
อ๋อเพิ่นเพิ่นเอาน้ำเชื่อมาจากในวิไลฟาร์มมาลูกบักเพชรอีสาน มาผสมอยู่นี่
นั่นแม่มันตัวนี้
ให้แม่มัน
พ่อเขาทับทับตัวนี้ไว้มันมันท้อง
โอ้
มันท้องตัวนี้อยู่
ใส่แม่มันตัวใด
บาดลูกบักท้องมาสาบวกสาบที่ที่คอยแสนทอง
เออ
นี่เป็นแม่พันธุ์
ใส่แม่มันตัวใด
คอยบ่ให้มัน
ใส่แม่มันตัวใด
นี่นี่
โอ้ยนี่บ่เออนี่แม่เพิ่นพี่น้องครับนี่แม่มันโอ้แม่เขาดีอยู่
นี่
แม่เขาดีอยู่นี่นี่แม่เพิ่นนี่
นี่แต่กี้มันได้ทองทองตัวนั้นนะคอยจะเบิ่งเบิ่งนั่น
โอ้
บ่คอยบ่ขาย
โอ้อ้าวนี่แม่เพิ่นพี่น้องครับนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อมามาครับผม อ๋อ พี่น้องครับนี่ควายไอ้ตวงอยู่บ้านหัวควายหน่อยเด้อพี่น้อง
บ่เบิ่ง
หัวควายหน่อยใหญ่เหรอ นี่มันสูงเท่าใดอ้ายตอนนี้
ฮะ
สูงเท่าใด
โอ้ย
ร้อย
สามสิบ
สามสิบไปปลายเนาะ
ไป
สามปีกว่าบ่
สามปีกว่า
โอ้แต่ได้ร้อยสี่สิบนี่เจ๋งเลยเด้นี่สามสิบไปปลายครับพี่น้องครับมันอยู่ในตมพี่น้องมันมันมันทายบ่สะดวก เออ เอาพี่น้องผู้ใดอย่างไรพอพันเด้อผลงานเราพี่เนาะ นี่แม่มันได้ลูกของมันบ่เนี่ย
โอ้โหลูกมันเบิ่งอะไรนั่น
ลูกมันอยู่ฟังพี่เนาะเดี๋ยวสิเบิ่งลูกเพิ่น
ให้ลูกมันก็เบิ่งอยู่
ให้ลูกพิตดีอยู่แต่ว่ามันสายสายทั้งสารคามบ่
สารคามของอันวิไลฟาร์มเนี่ย
โอ้ขอก
ผมทำหนึ่งเลยตัวนี้
ขอกวิไลพาม
เออลูกมันลูกประกันเพชรอีสานเนี่ย
เพชรอีสานเนาะบักนี้เนาะ
เออลูกมัน
เออ เอาพอพันตัวนี้พี่น้องครับมูลอกโลกเลยเพราะว่ามันนอนนอนอยู่ในตมเลยพี่น้อง มาเถียวก้อนนี่หลังคานี่มันถือพายุเนาะ มาที่นี่ถือพายุพัดหนีมาที่นี่มีเท่งทีเล่ก็หนีมากเท่านี้ไอ้ไข่แน่มันเป็นเฮ็ด เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไอ้ใบใบไม้ สูบ่ไหวเมื่อยค่าเกี่ยวยากหลายโพด คอกไอ้ตวงเดี๋ยวผมจะเอา ขอเบอร์เราให้แล้วก็คุณนะพี่น้องครับ ควาย ข้อบักใจนึงขึ้นมา ตัวนี้ปล่อยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ปล่อย
บ่ดื้อบ่ดื้อ
บ่ดื้อเลี้ยงดีอยู่สิปล่อยหลายโตอยู่เด้
ที่หลังได้ที่หลังได้
ได้ทุกอย่าง ข้อบางทีเหรอลูกเพชรอีสานพี่น้องข้อบักใจหนึ่งพี่น้องครับ แต่ว่ามันทายไปพี่น้องมันครบทุกอย่างเรียบมันพุ่นน่ะ เอา พี่น้องทางบ้านเห็นพุ่นน่ะ ลูกสายสารคามเด้อวิไลฟาร์มเนาะอ้ายเนาะ นี่ คนสิปล่อยบางโตเพราะว่ามันเลี้ยงบ่ไหวที่ละมันหาได้ง่ายมัน
รวยรวย เพชรอีสานนี่เพชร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 อีสานนี่
เพชรอีสานเด้อบางดูลูกเพชรอีสานตัวนี้ โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา ผู้ใดในห้อยควายกับสนใจกับทักผมมาก็ได้ผมสิพาเบิ่งพี่น้องครับ หลายแห้งเดี๋ยวไปเบิ่งลูกทั้งพี่ก่อน ได้เลย พี่ลูกมันแม่นๆมันเลยนี่เห็นบ่ ใส่ลูกมันตัวไหนไอ้ บุนี้ผมว่างพี่น้องเพราะว่ามื้อเช้าฝนมันตกผมเดี๋ยวไปวาริน
นี่นี่
ใส่บักไหนลูกมันเอ้ยเอ้ย
นี่ นี่ออกมาเถอะคืออะไรนี่
ออกเถิกบ่
นี่เถอะคืออะไรนั่นก็เถอะนั่นก็ลูกมันน่ะตัวตัวหายแม่ตัวไหนตัวแม่เออ
นี่ลูกมันเนาะ โอ้ตัวนั้นให้ให้ตัวแม่เนาะ
นี่ ให้มาตัวแม่ตัวเดียว
ให้มาตัวแม่ตัวเดียว
หาเถอะ
หาเถิก นี่นี่ลูกมันอยู่นี่พี่น้องครับ
นี่ตัวนี้บ่แม่นลูก
นี่บ่แม่นลูกเด้อตัวนี้เด้อ
นี่บ่แม่นคนละ
คุณละพอส่วนมากง่วงควายอยู่นี่มันมีแต่ตัวทั้งหมดนี่
ทั้งหมดสิบสี่
สิบสี่อยู่ไสอีกคือบ่เห็น
โอ้เด้ขอบ
โอ้ ตะวันออกก็มีอีกครับสิบสี่ตัว
นี่ลูกมันนี่ลูก
อุ้ย เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อไปสนใจกับมามามาหาเราเดี๋ยวพามาหา ลูกผู้ตัวหนึ่งลูกแม่ตัวหนึ่ง เพิ่นบ่ไหวเพิ่นเลี้ยงอีผู้เดียวเพิ่นน่ะ โอ้ยแม่พันธุ์ก็มีพี่น้องครับ มันลำบากตอนหางัวเอ้ยหาหาหาหญ้าให้มันกินนี่แหละ เป็นหยังควายมันต้องอยู่น้ำตมพี่น้องเพราะว่ามันป้องกันพวกมัดแมลงเห็บเห็บเหลือบไล่น่ะ ครับ หุ่นเด้อลูกเพิ่นน่ะตัวหนึงน่ะ อยากเห็นหยังกับมาเบิ่งเอาที่คอกนี่แต่ก่อนมึงหลังคามันถือพายุ
นี่ตัวนึงลูกมัน
ใส่ลูกมันตัวหนึ่ง ปุ้ยปุ้ยคักปะยังมึงเหมือนกัน
นั่นก็แม่นนี่ก็นี่ตัวนึง
นี่ก็แม่นเนาะลูกขึ้นมาจากโต
นี่
โอ้ตัวนี้แม่แม่โค้งเลย
นี่ แต่แม่เฒ่ามันให้ลูกงามเป็นตะเบิง
แม่เฒ่าให้ลูกดีเนาะ
นี่แม่นี่
นี่แม่เฒ่าครับ
เออ
มันก็ได้ท้ายเท่านี้นะพี่น้องเพราะว่า มันมันมัน
มันอะไร ของเละ
ของมันเละเพิ่นก็เลี้ยงแบบสาเหตุที่เขาเลี้ยงแบบแบบนี้ให้เป็นอย่างเพราะว่าหนึ่งคือขั้นเม็ดแมลงเนาะไอ้เนาะมัดแมลง แล้วที่นี่ผิวสีงามเด้
งาม
เอาลองเอาเอาควายไปตากแดดเบิ่งผิวสีใหม่มัน
แม่แม่น
ผมไปเห็นสังเกตในตลาดตลาดควายเรา
อ่า
สังเกตง่ายถ้าแม่นควายออกมาล่างมาเนี่ยมันสิเหลื่อมมั่มเลยเด้นี่นี่นี่
เออ จับบ่ถืออะไรเลย
นี่ไอ้ไอ้ผู้เฒ่าโบราณเขาบอกสินะ มันมักเด้ล่ะ
เออ
แต่ง่วนี่บ่ได้ได้ง่วอย่าไปเฮ็ดได้ง่วนี่ถือสินะ ยางขาเพ่ขาลมบ่ได้ครับพี่น้องครับเออไอ้เราอยู่บ้านฮุกบ้านฮุกเขาน้อย
นี่ก็บักเสือนี่ก็บักเสือของโง่ของโง่ของโง่
นี่บักเถิก
ลูกมึงไงให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งเร็ว
เออมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอา
โอ้งามครับเสืองามครับเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งเร็วเบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้เพิ่นเพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นอยากเบิ่งคนงามเลยเกิดมายาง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 มึง
ว่าไอ้ไอ้
ยางมึง
ไอ้จวง
ฮะ
ลูกบักพ่อพันธุ์ตัวนั้นห้องอะไรไปไหนอ่ะบักตัวนั้น
ฮะ
ห้องอะไรกะกะเบิ่งเอา
โอ้ยผมบ่ฮู้ได้
บ่ฮู้
ข่อย บ่ฮู้ขายเจ้า ตามตามที่เจ้าเบิ่งเจ้า
อะกู อ๋อมามาคุยกันแล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวผมเบิ่งแล้วผมจะบอกบอกว่าตัวนี้ก็ประมาณ
แล้วแต่ ข่อยบ่ฮู้ราคาดอกงัวกล้วย
บ่แพงดอกพี่น้องครับบ่แพงดอก
บ่แพงดอก
เพราะว่าช่วงนี้ราคามันก็
เพราะว่า โอ้ยข่อย บอกง่ายซื้อง่ายบ่คันบ่บอกปุ๊บคือ
เออ
พอใจข่อยเอาให้ไปโหลดข่อยบ่ได้นะให้หอยมาเบิ่งแล้วตลาดล่านี่ครับเฮาตั้งว่าที่เท่านี้ตามที่ใจเฮาคิด
อืม อืม
ให้เพิ่น ว่าจังซี่
เป็นว่าเนาะ
เออมาฮอดโอ้ยแม่ลูกซ้ำนี่ไปตลาดเบิ่งเขาหมื่นกว่าพุ่นน่ะ ข่อยก็เลยว่ามื้อนั้นโอ้ย
มีคนเอาเบิ่งบ่
บ่แม่นข่อยดูถูกเงินแต่ว่า
อืม
ข่อยเลี้ยง
เพิ่น
สามปีตัวเลี้ยงตัวมาสามปีให้ลูกตัวหนึง
อ่า
แม่คันแม่ใหม่แม่นบ่
ครับ
ไม่ข่อยหมื่นกว่าข่อยตัดงานลูกสาวข่อยก็ส่งให้เดือนละหมื่นสองหมื่นสองทุกเดือน
<laughs> เอาก็ให้เพิ่นราคาเนี่ยแต่ตรงนี้
ก็ให้ให้ให้คือเจ้าของคิดสิคิดไว้แน่จังซี่นะ
อืม
ทุกเราสิคิดสองหมื่นจังซี่แม่นบ่อ้าวต่อรองกันลงมาที
ต้นนั้นต้นนั้นมันสามปีกว่า
สามปีกว่า
สายวิไลฟาร์มเด้อลูกลูกลูกเพชรเพชรนี่ก็
อีสานน่ะลูกมันก็มีแต่หาหลอดที่ครับ
เออใบหลอดมีสามปีกว่าผลงานเรามี
ผมเก็บอายุ ผมเก็บไว้อยู่
ผมก็ว่าประมาณ สองหมื่น กลางๆพี่น้องครับได้อยู่ดอกเพราะมันเป็นพ่อพันธุ์นะ แต่ตัวลูกมันที่หลังงามๆหน่อยเลยนี่ มีคนมาให้เพิ่นหน่อยเพิ่นเพิ่นเลยบ่เอาเพิ่นว่าปล่อยไว้ แต่เบิ่งๆแล้วมันมันอยากมันอยากมันอยากตัวน้อยไปหน่อยหนึงเด้พี่น้องแต่ว่าพ่อพันธุ์เนาะ แต่ว่าส่ำนี้แล้วตัวควายแต่แม่นตัวใหญ่หลายมันบ่ดีพี่น้องว่าเวลามันผสมมานี่มันสิขึ้นทับทับ
แล้วรับประกันบ่มีลูกบ่ทน
ทับตัวเมีย
ที่รับได้
บ่แม่น ควายส่ำนี้มันกำลังดีเพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้นะ มันจะขึ้นทับตัวแม่ตัวแม่สิสิเก็บขา
อยู่บ่ได้รับบ่ได้
เออมันจะรับบ่ได้ผมฮู้อยู่ส่ำนี้กำลังดีใส่ส่ำนี้กำลังดีพี่น้องครับพ่อพันธุ์น่ะ คันใหญ่หลายก็บ่ดีเด้บ่ถูกทหารอีก
แม่รับบ่ได้
แต่บ่ได้ <laughs> ส่ำนี้กำลังงามพี่น้องเอาไปขุนไปเลี้ยงเอานะ
ว่าเขาไปอยู่แต่มันแยกเดียวนี่ห้วย
คักเลยแล้วนี่
การรับประกันเลยห้วยมัน
ครับ
ไอ้เชื่อว่าใครไปอยู่ทำพวกมีราคาใครไปอยู่กรุงเงินล้านกันในล้านนี่เขา
แมน
ห้วยตัวนี้
ครับ มาเบิ่งจังซี่มันมันมันแม่นว่ามันบ่บ่ใหญ่เด้พี่น้องมันใหญ่ได้อยู่ในคอกเนี่ย
ไงครับ
มันใหญ่อยู่ในคอกเนี่ยนั่นเบิ่งอีหลีล่างออกมานี่
เขาออกจากคอกนี่เนี่ย
ล่างออกมาขาวปิดเลยล่ะ พี่เพิ่นสูบน้ำใส่ ให้มันเล่นให้มันบวกมันน่ะ นี่แหละอาชีพของคนคนเลี้ยงเลี้ยงควายของงัวพี่น้องครับข้อก็ต้องแบบนี้แหละเพราะว่ามันยังถือล่างๆเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิจัดการให้เบิ่งงามๆเออพอใจกะ
ล่างมาเบิ้งล่างมาเบิ้ง นี่เด้อพี่น้องเด้อ สายพันธุ์ควายตัวนี้เด้อพี่น้องสายสายวิไลฟาร์มเนาะ
ก็ใช่ยังไง
เพชรอีสานบอกคือ
เพชรลูกเพชรลูกเพชรอีสาน
ลูกเพชรอีสาน มึงที่เหลือข้อบอกใจพี่น้องนี่แหละข้อพันธุ์เพิ่นสิปล่อยตัวนี้เลยพี่น้องครับ ของอ้ายแล้วอยู่บันหกหัวหน่อยนี่เดี๋ยวเราสิล่างล่างออกดีๆให้เบิ่งมันสิเหลื่อมๆนี่เราเราเราเคยบอกอยู่แต่ว่าสิปล่อยก็สิบอก
คือหนึ่ง
มื้อนี้ผมว่าง
พอสิปล่อยออกไปหนึ่งลูกมันก็ได้แล้วนะชุดนี้มันก็เซิร์ฟเข้าไปเบิดมันเบิดแล้ว
แมน
บานี้คือถามแม่นเขาเอาไว้มันมันเวลามันขึ้นมันสิบ่มีตัวทับมันยากมันยากมันสิ
อุ้ย เย็ดหน่อยก็มี โอ้ ยากเนาะเอาล่างออกดีๆเดี๋ยวล่างก่อนเดี๋ยวผมบอก
ครับครับมันยากมันสิว่า
ล่างแล้วล่างออกดีๆก่อน
มันบ่คือพระคนเรียนมันรีจำเชื่อได้นะคนจะใจที่ดี
ครับตัวนี้เพราะว่าดูมันก็ออกมาเนาะอุ้ย คำเต็มเสือแล้วกู เพิ่นล่างเพิ่นล่างอยู่ของไอ้ตวงเด้อพี่น้องครับเบิ่งเอาลงกัน เออล่างดีๆล่างดีๆ ผู้ใดมองหาตัวนี้อยู่ เอาอีลาหน่อย มันถือไปจากแจ้งหน่อยนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน อ๋อแจ้งละแจ้งละ เพิ่นกันในหน้าพี่น้องครับล่างออกเด้อ มันจะสั่นไปวะ
นะ
สั่นแล้ววะ ควายควายเขาต้องล่างล่างน้ำออกดีๆพี่น้องครับ มันมักชอบขี้ตมตัว เพราะว่าเป็นอย่างพอหนึ่งมันเหลือบเล็บไม่ เหาหับหูถือขี้ตมแล้วมันสิตายตัวนี้ ตัวนี้มันสิปล่อยตัวนี้
พุ่มตัดท่ามันก็ดีกันนะ
แมนแต่ว่าควายนี่แพ้แดดนะพี่น้องไปตากแดดนี่ไม่ได้เลย
เอ้ยบ่อะไร
เศร้าแหบๆเลยแล้ว
บ่อะไรบ่อะไร
โอ้มันนี่สิใหญ่ไปหนานี่เนาะ
ฮะบ่ใช่เรื่อยครับ
สิใหญ่ไปเรื่อยได้นี่
นี่
ขนาดสามปีมันคุณน่ะเบิ่งดีๆพี่น้องมึงเออคุณว่าล่างดีๆเลยคุณน่ะ มึงจะละขาเรา
เดี๋ยวผมจูงไปเบิ่ง
เออจุ้งออกมา
ยางหุ่นเกินสิ
อะ
เก่าจะเริ่มมันก็บ่คือเนาะ
ออกมาเต็มๆพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้ออัตลักษณ์มาคมครบลูกบักเพชรอีสาน
นี่เบิ่งหน้าเบิ่งคิ้วเบิ่งหยังเตี้ย
เบิ่งคิ้วเบิ่งอ่องข้อเบิ่งเล็บเบิ่งขาแล้ว
บอกข้อข้อที่เบิ่งขาเบิ่งเล็บเบิ่งเกิบ
ตาแต้มแก้มจ้ำพูน่ะ
เบิ่งเกิบมันที่แล้วเข้ามัน
ควายสามปีกว่าผลงานมีข้อนี่ เคลื่อนข้อข้อข้อปลาเข็งน้องเอ๋ยนอนข้อปลาคอคอปลาเข็งเคลื่อน <laughs> เอาลูก
พี่เมื่อกี้พี่
นี่ไงบอไงบอพี่น้องครับตัวนี้เพิ่นสิปล่อยพอพันหางกกหางบักใหญ่หนึ่ง เม็ด เม็ดสามสิบแปดกว่าๆนี่สามปีกว่ามันสิสูงไปหนาอยู่พี่น้องครับพอพันผลงานมี ผลงานเรามีได้อพี่น้องครับบักใหญ่เลยพี่น้อง สาย อ่าของน้ำเชื่อวิไลฟาร์มพี่น้อง อ่าเพชร เพชรอีสานเออน้ำเชื่อเพชรอีสาน พุ่นนะข้อบักใหญ่พี่น้องครับเล็บเราเมื่อกี้ล่ะ อ่าเบิ้ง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 เต็มเต็มเมื่อกี้มันอยู่ในคอผมให้เออไอ้แล้วออกมาดีๆเบิ้ง โอ้ยกินยาดีครับว่ะ นี่พอพันพี่น้อง ตัวนี้สูงเมตรสามสิบแปดพอมันเพียงเอิกผมนี่หันเป็น เกือบสี่สิบแล้วเอาไงเอา ดีไปอืมคุณ เพิ่นเลี้ยงไว้ในคอกเพราะว่าอ่ากั้นพวกแมลงเนาะพวกตัวไรตัววีเห็บเลือด เอาเบิ่งเบิ่งคุณนะอัตลักษณ์เรา ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องครับ นี่เพิ่นสิปล่อยเพราะว่ามันหลายตัวโพดอยู่ในคอกเลี้ยงบ่ไหวตัวนี้ครบสามปีแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งเครื่องเรา ไข่ดำไข่ดำ บ้องกำลังดีได้ครับนี่เป็นหยังพ่อพันธุ์นี่อย่าเอาตัวใหญ่หลายบ่ได้นะอันตรายพี่น้องครับเพราะว่ามันขึ้นโค้มตัวแม่นี่ ตัวแม่สิรับน้ำหนักบ่วัดบ่ไหว นี่ สายพัฒนาอีกตัวหนึ่งครับผมผู้ใดสนใจจริงๆแล้วบุ้ยคอเราแม่เนาะ คอเราพี่น้องครับเอามา เดี๋ยวเบิ่งดี เบิ่งเบิ่งถ่ายเบิ่งถ่ายตัวนี้ ถ่ายเอาเบิ่งถ่ายเด้อพี่น้องนี่ถ่ายเรานี่ เบิ่งถ่ายเรา เล็บแข้งเล็บขา เอาหางได้เท่านี้พี่น้องมันมันสามปีแล้วเท่านี้แหละครับผมเลี้ยงมาเลี้ยงอย่างดีของเราอยู่ หญ้านี่เป็นหญ้าธรรมชาติได้เนาะ
ว่าบ่มียาปลูกพ่อแม่แกมพ่อเวท
หญ้าเพิ่นสิไปผูละตัดแถวในป่าในเขาในทุนละมึงมึงสวนอะไรไหนไรมักเลย อ่ะผู้ใดต้องการตัวนี้เดี๋ยวให้เบิ่งของข้อ ของข้อสองอัน ของข้อสองเอิกบักพร้าวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องครับ ตาแต้มแก้มจ้ำเอาลูกซ้าย มักข้อแห้งว่าตัวนี้ไหม โอ้ เอาผู้ใดสนใจพี่น้องครับ ทักกับหาโชคดีได้เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด ครับ ด่วนเลยได้พี่น้องครับนี่ เพราะว่าตัวนี้มันหลายโพดแล้วในคอกคนนี้เต็มเลยนี่สิปล่อยทยอยปล่อยอยู่เพราะว่า ตัวเถอะกันหน่อยก็หลายลูกมันนั่นแหละ
นี่ลูกมัน
จะลูกมันเลยนี่ผลงานมี เอาเอาเบิ่งกันกันพี่น้องครับเบิ่งยาวเด้อคลิปนี้ ผมเคยมาถ่ายรอบนึงแล้วตั้งแต่หลังคาเปิดได้เนาะถือไอ้พายุ <laughs> ยื่นตากเดียตากฝนอยู่คุณ นี่ยังพี่น้องเอายางยางเบิ่งยางยางเอายางยางยาง นี่เดินไปเดินไปเออ เบิ่งทุกอย่างครับ สนใจครับสนใจเด้อศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด เออ โอ้ผมว่า เกือบสี่สิบได้ เนาะสามสิบแปด วัดก็ต้องวัดทางหนาได้พี่น้องควายเนี่ยวัดทางหนาเอานี่ เออเอา อายุสามปีกว่าเพราะว่า แต่ผลงานมันมี นี่ ตัวเหลือบ เหลือบตัวบอกแง่ยังมากิน เออเอาไปกันกันพี่น้องครับ โอ้ยบ่ได้เอาตลับเม็ดมาวัด เบิ่งเบิ่งพี่น้องครับสามปีนี่ผลงานมี เออ เบิ่งเบิ่งกินหญ้าดีๆเนี่ยพี่น้องครับเอาเอา เบิ่งยาวคลิปนี้เด้อเอาคลิปเดียวให้แล้วเราเบิ่งเลย เราสิปล่อยตัวนี้แล้วครับพี่น้องอ่า ลูกบัก เพชรอีสานเออของ อ่าวิไลฟาร์มน้ำเชื่อวิไลฟาร์มแม่เพิ่นอยู่ในคอกพุ่นอายุสามปี ผลงานมีเลยครับลูกเต็มคอกเลยพี่น้องสี่ห้าโตนะอายุสามปี แล้วทึนทับไปหมดเลยแถวนี้ทับไปหมดแล้ว เออเบิ่งข้อผมมักแต่ข้อนี่แหละพี่น้องที่แบบโอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่นี่ ควายไถพัฒนาเบิ่งข้อสิ นี่ครับ เนื้อหนังมาเต็มเต็มพี่น้องมึงทีละ สูงเมตรเกือบเมตรสี่สิบเด้แต่บ่ถึงสี่สิบผมเบิ่งแล้วแต่คันวันอีหลีต้องวัดเอาอีหลีพี่น้องครับมันสิบ่ย่อนย่อนมาบ่ไหนนะ อ่าเบิ่งท้ายเบิ่งท้าย พ่อพันธุ์พี่น้องครับ โอ้ยกินหญ้าดีครับว่ะ อายุสามปี ลูกบักเพชรอีสานครับของวิไลฟาร์มเนี่ยสูง สูงเอิกผมนี่ เอิกผมสำเล่าน้องผมนี่ประมาณ สามสิบไปปลายสามสิบบวกบวกไปปลายเกือบเกือบ สามสิบไปปลายครับ เอามันสิใหญ่ไปหนาอยู่ครับพี่น้องเมืองเมืองต้นหนาเอา เพิ่นตัวนี้เพิ่นปล่อยพี่น้องครับราคานี่เดี๋ยวมามั่งคุยกันเอง คันให้เพิ่นถือหลายเพิ่นก็บ่ปล่อยได้พี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงมาสามปีกว่าเพราะว่ามีกำไรแน่นวะ เออ เบิ่งเบิ่ง ถ้าแม่นตัวนี้มันช่วงราคามันที่เป็นกำลังท็อปๆช่วงที่ว่า มันมีราคานั่นโอ้ย มันก็ คักอยู่เลยพี่น้องครับ มันควายสายพัฒนาเฮินพี่น้อง